เรื่องราวเลยอ่ะ
ใช่
อร่อย
โอ้หิวอ่ะ
พี่
รู้ได้ไงว่ากินหมู
ชอบรายการนี้มากๆเลยจริงๆฮะชอบรายการนี้
ทำไมอ่ะ
ดูดิฮะดูดิโอ้กินกันหมดเลยแล้วเราเราสองคน
ไม่มีอะไรกินเลย
เหมือนกันเนี่ย
มีถุงขยะ
นี่ผมขยับเอา
อย่าทิ้งเลอะเทอะแล้วกันนะครับ
ครับไปเราไปคุยกันต่อไหม
อันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้เลยคือพี่โน่เนี่ยเป็น
มีเรื่องดีๆเหรอ
มีเรื่องดีครับเขาเป็นผู้พิพากษาสมทบด้วยอันเนี้ยหลายๆคนไม่มีใครรู้เออตรงเนี้ยมันไปเปลี่ยนชีวิตพี่แม้เมื่อก่อนสุดโต่งมากเดี๋ยวนี้มันก็ต้องมาดูแลตรงนี้
ก็เนี่ยหลังๆถามว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้มันไม่เหงาเหรออยู่ตรงนี้มันเป็นยังไงที่เหตุผลหนึ่งที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่เป็นผู้พิพากษาสมทบของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีทำมาจริงๆอ่ะทำมาได้สิบเอ็ดปี
แล้วไอ้การเป็นเป็นผู้พิพากษาสมทบเนี่ยมันไปไปไปมามายังไงมันเริ่มยังไงพี่โน่
คือจริงๆเอาเอาแบบจริงๆเลยนะมันเป็นทุกขลาภยังไงไม่รู้คือพี่ไปโดนคดีต่อจากวิลลี่เนี่ย เมาแล้วขับ
ผมเคยขึ้นหน้าหนึ่งนะคุณไม่เคยรู้เหรอ
ครับ
เนี่ยผมนี่
ยุคแรกเลย
สองคนรุ่นแรกไง
ที่ต้องบำเพ็ญประโยชน์
นี่ไงสองคนเนี่ยยุคแรกเลยยุคแรกเลย
แต่พี่วิลลี่โดนเนี่ยเหรอ
โดนโดนก่อนโดนก่อนพี่อีก
พี่วิลลี่ ได้
โดนก่อนพี่อีกคือพอโดนเสร็จเราก็ต้องบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ก็เลยมีคนแนะนำทีแรกมันก็เริ่มจากการเป็นผู้ประนีประนอมหรือผู้ไกล่เกลี่ยก็ถูกเชิญไปเป็นผู้ประนีประนอมของศาลอาญาทำไปทำมา ก็มีคนชวนบอกว่าท่านมาทางนี้ทำไมท่านไม่ลองสอบผู้พิพากษาสมทบดู
อ๋
ออ่าก็เลยก็เลยมาลองสอบเอาถ้านับจริงๆก็ถือได้ว่าเป็นดาราคนแรกที่ได้โปรดเกล้าเป็นเป็นผู้พิพากษาสมทบ
อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนไม่รู้
อืม
พี่อ่ะไปมีลูกเหรอ
วิ
คือบางคนเขาบอกว่าพี่โน่มีลูกบุญธรรมคืออย่าบอกว่าเป็นลูกบุญธรรมเลยเพราะว่าไม่ได้รับเป็นทางการแต่ว่าจริงๆก็เหมือนลูกอะเพราะว่าทุกคนจะเรียกเราพ่อคือจริงๆทำมานานแล้วส่วนใหญ่คนที่จะมาเจอผมส่วนใหญ่จะมีปัญหาคือพ่อเสียหรืออะไรสักอย่างต้องต้องหรือหรือมีปัญหาที่ที่หนักๆซึ่งไม่สามารถไปได้แต่เราดูเกณฑ์แล้วเออน่าช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งนะของผมอะแต่ว่า คือเห็นแล้วมันทนไม่ได้แล้วจังหวะมันต้องมาเจอด้วยกับตัวเองถึงถึงจะเข้าไปช่วย
วันนี้มาด้วยคนหนึ่งอาเชิญเลยครับมา
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
โอ้ดูสิ น่ารักอะลูกเอ้ย
ลูกเอ้ย
เดี๋ยวนะ อ่ะคุณขึ้นมา
โอ้โหเอางี้พี่รู้ว่าลำบากใจ
ผม
ตายตอนไหน
เหนียวด้วยออกมาเป็นก้อนเลยน้ำลาย
มาด้วยคนหนึ่ง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเอามานี่นี่อันนี้อันนี้คนสุดท้องน้องสุด
น้องสุดเหรอ
น้องสุดเอาแนะนำตัวลูก
ชื่ออะไร
ค่ะชื่อน้องกิมกอยค่ะ
น้องกิม
เขาชื่อกิมกลอย
กิมกลอยค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่าพูดตรงๆว่าหน้าคุ้นๆนะ อยู่ในวงการปะเนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นศิลปินนักร้องอยู่ที่ค่าย Tidal Music จี เอ็ม เอ็ม Grammy ด้วยค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ฝากนะ
เดี๋ยวก่อน
เขาไปเขาเองนะ
เป็นพ่อลูกกันแบบว่าลูกบุญธรรมกับคุณพ่อ จะออกมาเพลงเดียวหรือเปล่า
ออกมาหลายเพลงแล้ว
ออกหลายเพลงเหรอ
เขาเคยอยู่อีกค่ายหนึ่งมาก่อนด้วยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยไปเจอเขาสมัยแรกคือถ้าเจอหนแรกอ่ะเจอมาสคีตอนนั้นเจ็ดหรือแปดขวบเองเจ็ดหรือแปดขวบเองก็รู้ว่าเออพ่อไม่สบายแต่ตอนนั้นก็ตอนนั้นทั้งแม่ทั้งพ่อคู่อ่ะไม่สบายโอเคผ่านไปอีก สามสี่ ปีไปเจออีกรายการหนึ่งคราวนี้ขณะที่สัมภาษณ์ร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้วเพราะว่าตอนนั้นพ่อป่วยหนักพ่อไม่ค่อยแข็งแรงเลย เราก็ดูแล้วก็พูดต่อหน้าเลยว่าในรายการว่าถ้าไม่มีใครดูถ้าไม่ไหว พ่อส่งเองเดี๋ยวพ่อส่งเรียนเอง เนี่ยก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไอ้เจ้านี่เขาก็ สองเทอมมั้ง ไม่เกินอ่ะเทอมหรือสองเทอมเท่านั้นเขาก็ได้ทุนอีก
พอน้องจะเข้าวงการแล้วพี่โน่ ต้องฝากฝังหน่อยอยากจะบอกอะไรเขาเพราะตอนนี้เขาเข้ามาอยู่กับพวกเราหมดแล้วนะ
คือบอกเขาไปตั้งนานแล้วพูดกับเขามาตลอดจำคำพ่อไว้ว่าชีวิตเด็กเนี่ยมันเร็วมาก อย่าทิ้งชีวิตเด็กเป็นอันขาดเพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็ต้องสู้จริงๆนะเด็กเด็กสมัยนี้ผมพูดเลย พ่อแม่ก็บางทีแบบอยากให้ลูกโตเร็วๆอย่างเงี้ยผมบอกว่าเฮ้ยมันมัน มันหายไปเลยนะชีวิตอ่ะ
เด็กๆไม่ได้เนอะ
มันกลับไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
มีอยู่คนเดียวที่ประสบความสำเร็จแล้วกูบอกให้มันโตให้มันโตให้มันโต
ใครอ่ะ
ก็ไม่ยอมโต
อ่าแล้วถ้าเกิดพี่ อยากมาแบบว่าส่งเสียต่อฮะ
เขาไม่รับแล้ว
อ๋อไม่รับ
เขาไม่รับแล้วค่ะเขาไม่รับแล้ว
เขามีงานมีการแล้ว
เขามีงานมีการแล้ว
ไปออกพาเขาไปออกรายการแล้วกัน
ได้ครับพ่อ
เอออันนั้นน่ะช่วยแล้วอันนั้นน่ะช่วยแล้ว
ค่ะ
เท่าไหร่
อายุไอ้น้องก็เป็นสาวแล้วไอ้ห่ามากอดเล่นอยู่ไอ้บ้า
ผมเป็นลูกของพ่อไง
มันเนี่ยนะนิสัยจริงๆเลยอ่ะ
แต่ลูกก็มีอยากอยากจะบอกพ่อเหมือนกันอ่ะวันนี้มีอะไรมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้อยากมอบพวงมาลัยให้พ่อค่ะแล้วก็อยากสวัสดีปีใหม่พ่อแล้วก็ อยากจะขอบพระคุณพ่อค่ะที่เมตตาแล้วก็ แล้วก็เอ็นดูหนูตั้งแต่แรกคือแค่แบบแค่หนูรู้ว่าหนูมีพ่ออยู่ข้างๆตลอดหนูก็แบบ หนูก็ ดีใจมากๆแล้วหนูก็มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อแล้วค่ะเพราะหนูรักพ่อมากค่ะ
อืม
เออ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
เออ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 เหมือนกันเหมือนกัน
คุณก็เป็นคนดีนะเนี่ยตายแล้วเราอำกันไปอำกันมานึกว่าจริงๆแล้วเป็นคนไม่ดีแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีที่ดูแลดูแลน้องดูแลทุกคนรอบข้างมาตลอด
คือคือที่จริงๆเลยนะ ถ้ารู้ว่าจริงๆอ่ะคนจะบอกว่าผมเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กอ่ะ
อ่า
นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
สำหรับที่โรงแรมแห่งนี้ต้องขอบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะมีการฝากแมวหรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครจะไปเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศทำยังไงพี่โน่
ก็เรียบร้อยครับขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับ
เออ
ลูกชายอะกตัญญูเชิญหน่อยแล้วจะปิดรายการแล้วเราขอบคุณก่อน
ครับ
แล้วคุณตั๊กครับคุณสนิทกับพี่โน่มากขนาดนี้แล้วคุณพูดซึ้งๆเลยพูดซึ้งๆเลยว่าเขาเนี่ยมีผลกับชีวิตคุณ
เอาแบบเอาแบบน้องพูดอ่ะเอาแบบหลานเนี่ย
อาตา
บิว
อาตักอาตัก
โอ้โห
หมั่นไส้อ่ะ
ดีใจครับ ที่เขาที่เขาเขา ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ จนถึงทุกวันนี้ยอมยอมยอม
ยอม
อ่ะโอเคก็คือ หยอกให้ยอม
หยอกหยอก
พี่โน่เองก็น่ารักมากคือผมเองก็อาจที่ เดินทางผิดพลาดบ้างสมัยเด็กๆนั่นนู่นนั่นนี่แต่ว่าคือสิ่งสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเรามีเพื่อนดีมีพี่ดีเขาเนี่ยจะชักนำเนี่ยเรากลับมาใน เส้นทางเดิมได้
ถูกต้อง
ครับถูกต้องครับผม
อย่างเช่นที่เคยไปร้านนวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พ่อเธอพาฉันไป เอาไอแล้ว นั่นแหละครับผมนั่นแหละก็ก็อยากจะบอกว่า รักลูกพี่มาก
เออรัก
และผมก็ไม่เคยลืมใช่
นะ
บุญคุณของแกพี่ผมเนี่ย ไปเรียนมาครับผมที่อังกฤษนะฮะ
เออ
ให้เงินผม หนึ่งหมื่น บาท
คือมันมาลาไม่อยู่ดีๆมันจะลาไปไง
ครับใช่
เราก็ไม่รู้จะให้อะไรก็เปิดในกระเป๋ามีเงินอยู่หมื่นหนึ่งบอกเอางี้ตักมึงไปแลกเป็นปอนด์ แล้วก็เอาเก็บไว้เป็นเงินก้นถุงฉุกเฉินได้ใช้หลังจากมันไปแล้วมันก็กลับมาแล้วก็ถามบอกว่าเป็นไงเเงินที่ให้ไว้เป็นเงินก้นถุงได้ใช้ไหมตักมันบอกว่าพี่ครับ ไม่ได้พี่ผมแย่แล้ว
ถูกต้อง
ผมได้ใช้ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยครับ
ผมเหรอ
แล้วมึงเอาไปทำอะไร บอกผมเอาไปตีผมเอาไปตี
ครับ ครับฉุกเฉินครับผมคือมันช็อตจริงๆครับ
ไอเด็ก
ไอหยอกให้หยอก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 
หมดเวลาแล้วครับ
พบกันใหม่นะครับผม
ยังยัง
วันเสาร์หน้า
ไม่ใช่รายการ
ไม่ใช่รายการ
ไม่เราทำไปถึงสองวันแล้วไง
อ๋อ ทั้งเสาร์อาทิตย์
บ้าที่มันแค่อาทิตย์เดียวเอง
ทำเพิ่มทำเพิ่ม
ลาไปเลยครับตีท้ายครัว
โอเค
วันอาทิตย์กี่โมง
บ่ายสองโมงสิบห้า
สิบห้านาที
วันนี้นะฮะตีท้ายครัวลาไปก่อนเลยครับผมพบกันใหม่นะครับผมทุกวัน
อาทิตย์
นะครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ
บ่ายสอง
อะไรฮะ
บ่ายสองโมงสิบห้า
ดูย้อนหลังไงฮะ
อ๋อ
ดีเลยหน่อยดีเลยหน่อย
ครับผม
แต่ดูจริงๆอะต้องดูสองโมง
สองโมงสิบห้า
สองโมงสิบห้า
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องสามครับผม
สามสาม
สามสาม
กดมานะฮะ
สาม plus
ครับวันนี้ขอบคุณคุณตั๊กบริบูรณ์มากนะครับ
ครับผมครับ
นะฮะขอบคุณ
แล้วไปที่บ้านผม
น้องกิมกลอย
ไปที่บ้านผมด้วยนะ
เอาเอาบ้านเอลซี่หรือบ้านอีจุ๋ม
อะไร
เอาบ้านเอลซี่หรือบ้านอีจุ๋ม
เอลซี่หรือพี่อีจุ๋มนี่ใครเนี่ย
อันแหน่
ครับผม
ลาไปก่อนนะครับสวัสดี
ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ้านแตกแล้วครับผมสวัสดีครับ
ตีตี
ตีท้ายครัว